ไงอืม <coughs> อ้าวนั่งจักคราว นั่งจักเล็กจักน้อยนั่ง เป็น กิจวัตร กิจวัตรประจำวัน กิจวัตรประจำใจกิจวัตรประจำชีวิต เฮ็ดให้มันเป็นหน้าที่ เฮ็ดให้มันเป็น อ่า นิสัยเป็นอุปนิสัยต่อไปมันสิเป็นสันดานก็สิว่าไปบัดนี้ข้ามภพข้ามชาติไปไปอยู่ไสก็เคยนั่งสมาธิก็สิได้เคยนั่งสมาธิเคยภาวนาเคยฝึกสติเคยมี ปัญญาจังตัว อันนี้เป็นอานิสงส์ข้ามภพข้ามชาติไปเฮ็ดเป็นหน้าที่ของเฮาสิ่งที่ต้องเฮ็ด สิ่งที่ต้องทำมันว่าอันนี้เอิ้นว่าเป็นสิ่งที่ต้องบังคับเจ้าของเอามาไว้ถ้าบังคับเจ้าของ เอิ้นว่าหน้าที่หน้าที่ของเฮาหน้าที่ส่วนตัวของเฮาหน้าที่ของชีวิตเฮา หน้าที่ของอนาคตเฮาสิ่งมูลที่เป็นหลักประกันอ่าส่วนมากเขาเจ้ามาประกันตัวกันตัวประประกันส่วนมีชีวิตอยู่นี่ล่ะประกันชีวิตเพิ่นว่าที่จริงมันก็ประกันเอาตั้งแต่ซ้ำ มีลมหายใจอยู่นี่มันบ่ได้ประกันข้ามภพข้ามชาติคันรักษาศีลปฏิบัติธรรมอยู่ตลอดนี่มันประกันชีวิตอย่างดีกลับมาเกิดอีกเทื่อหน้าเทื่อหลังก็ยังสิได้เป็นมนุษย์กลับมาเกิดอีกก็ยังสิได้เป็นคนเป็นผู้ประเสริฐเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมมาเกิดเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาอีก มาพ้อพระพุทธเจ้ามาพ้อพระธรรมคำสอนอีกอันนี้การเกิดเป็นสิ่งที่ยากเพิ่นว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์เป็นสิ่งที่ยากการเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วพบพระพุทธศาสนาพบพระพุทธเจ้านี่ก็ยาก คันเฮาบ่เฮ็ดแบบนี้บ่สร้างหลักประกันไว้ให้เจ้าของกุศลกรรมบถสิบอกุศลกรรมบถสิบศึกษาไว้ศีลห้าศีลแปดศีลสิบว่าไปที่ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ประพฤติปฏิบัติข้ามตามกันขึ้นไปเอิ้นว่าเป็นหลักประกันสร้างหลักประกันชีวิตให้เจ้าของ มันเป็นหน้าที่ของเฮาที่เฮ็ดให้ชีวิตเฮามั่นคงอ่ามั่นคงในหยังมั่นคงใน พุทธศาสนาก็ได้แต่ว่าที่จริงก็มั่นคงในการปฏิบัติเจ้าของนี่ล่ะเพราะพุทธศาสนากับเพิ่นก็เป็น แนวทางวางไว้กลางๆซื่อๆบ่แม่นว่าให้มาถือพุทธศาสนาอย่างเดียวแม่นสิถืออีหยังก็ไปทางรู้จักประพฤติปฏิบัติธรรมก็เป็น ธรรมคือกันเป็นธรรมขึ้นมาคือกันหาลางคนเขาเจ้าบ่รู้จักพระพุทธศาสนาบ่รู้จักศาสนาพุทธเป็นจังไดเขาเจ้าก็รู้จักมีความซื่อสัตย์มีความกตัญญูรู้บุญรู้คุณจังซี่ก็เป็นการปฏิบัติธรรมเขาคือกันธรรมะบ่ได้เลือกว่าสิให้บุญให้คุณแต่แต่คนที่นับถือเป็นพุทธสาวก อันอื่นก็ได้คือกันเพื่อแต่เฮ็ดดีทำดีมี ความอดทนมีความขยันความอดทนมีขันติมี การบริจาคให้ทานอยู่จังซี่ล่ะแม่นเบิด จังว่าเขาเจ้ามัน เฮ็ดขึ้นมาอยู่ต่างประเทศอยู่นั่นอยู่นี่ก็มีการบริจาคให้ทาน แต่ว่าสิว่าให้ครบไปบ่ให้ตรงทางบ่ให้ไปตรงกับอัน มรรคแปดทางเดินทางสายกลางบ่นี่มันก็ บ่มีผู้มาเว้ามาว่าบ่มีผู้มา ป้องใส่บ่มีผู้มาขีด อิหยังก่อไว้มาเฮ็ดอ่าไกด์ไลน์ไว้บ่ ทางเดินไว้มันก็ยากอยู่อันนี้มันก็ไปทางเวิ้งเป็นจังว่าเที่ยวทางเวิ้งหึงหลายได้สิคำ เมาน้ำพัวบักว่ามันสิซาคำทางมันก็คือมันเวิ้งออกไปมันไกลออกไป ยิ่งผู้บ่ฮู้จักหลัก จิตหลักใจหลักคิดหลักศาสนาก็แฮงก็สิไปไกลไปหน้าอันนี้ครับ ประกันชีวิตก็ถอยไปหน้าประกันไกลไปหน้าจันตัวบันนี่แหละครับประกันหลักประกันเฮามาเฮ็ดขึ้นมาเฮามาสร้างขึ้นมาสร้างเอาเองอยู่เจ้าของนี่ละแต่ละมื้อแต่ละเว้นสร้างหน้าที่มันสิยากมันสิลำบากเพิ่นก็จังว่าให้มีความเพียรขึ้นมา เฮ็ดจังซี่มันมีความยากความลำบากความอึดอัดใจความบ่สะดวกสบายกายหาลางคนก็สิเกิดความอึดอัดใจเออบ่บ่เฮ็ดก็ได้ดอกเว้ยบ่เฮ็ดก็พอได้อยู่ได้กินอยู่จังซี่ก็มีอยู่ ผู้คิดแบบนั้นก็หลายบ่อึดดอกซึ่งเฮาเห็นเห็นกันอยู่ซุมื้อนี่ละ เห็นบ่ได้ เดินจงกรมนั่งสมาธิก็พอได้กินอยู่เห็นว่าว่าไปซั่นตัว บ่ว่าตั้งแต่ฆราวาสญาติโยมเราฮอดนำวัดนำวานำพระเจ้าพระสงฆ์ต่างๆก็มีเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆบ่แม่นสิมีตั้งแต่เฮาดอกมันสิ ยาวมาตั้งแต่ใดล่ะคันสิประพฤติปฏิบัติกันอีดีมันก็สิบ่เป็นจังซี่ล่ะสภาพสังคมบ้านเมืองของเฮาเดี๋ยวนี้มันก็ห่างเหินศีลธรรมออกไปศีลธรรมบ่ได้ห่างเหินคนแต่ว่าคนห่างเหินศีลธรรมห่างเหินการประพฤติปฏิบัติออกไป หน้าที่ ศีลธรรมหน้าที่พลเมืองหน้าที่เจ้าของก็เลย ลดละออกไป ถอยออกถอยออกจืดจางออกจืดจางออก เพิ่นว่าอีหยังก่อนคน ธรรมก็มีเป็นส่วนของธรรมคนก็มีเป็นส่วนของคนอยู่หั่นคนก็เป็นคนอยู่นี่ธรรมก็เป็นธรรมคนบ่สนใจธรรมธรรมก็บ่สนใจคนประโยชน์ก็เลยบ่เกิดขึ้นธรรมะก็คือฝนตกลงมาฝนฟ้าตกลงมาเมื่อคืนนี่ฝนก็ตกลงมามันก็ซุ่มก็เย็นขึ้นมาแต่ว่าเฮาก็บ่ได้เก็บน้ำบ่ได้เก็บหยังไว้อันนี้ก็ธรรมะก็คือกันเนี่ยตกอยู่ตลอดแต่ว่าคนบ่เก็บบ่หยังบ่ได้ทั้งธรรมะก็ให้ความซุ่มเย็นไปแก้โรคอยู่คือยังฝนตกสะลงมาอยู่จังซี่ล่ะแต่ว่า คนสิหยิบเอาน้ำฝนมาใส่คนสิหยิบเอาธรรมะมาใส่มาประพฤติปฏิบัติ ครับความขัดเกลาจิตใจเจ้าของนี่ครับความจิตใจเจ้าของนี่บ่ค่อยมีซั่นนี่มันก็เลยห่างเหินออกไปศีลธรรมก็ห่างเหินออกจากคนคนก็ห่างเหินออกจากศีลธรรมห่างเหินกันไปธรรมธรรมก็ยังมีอยู่คนก็ยังมีอยู่แต่บ่ยังประโยชน์ให้ถึงกันได้อันนี้น่ะพากันคิดพากันพิจารณาเบิ่งมันแม่นบ่มันเป็นไปจังซั่นบ่เอ่อในตัวเฮาในความเป็นอยู่ของเฮาในซุมื้อนี่มันได้ อยู่ใกล้ชิดเข้าไปบ่หรือมันห่างเหินออกไปหลักประกันชีวิตเจ้าของหน้าที่เจ้าของหน้าที่ชีวิตหน้าที่ แนวนี่มันควรสิ ปลูกฝังไว้ตลอดเออแนวใดเฮ็ดดีได้แทรกเข้าไปได้แทรกเข้าไปได้เฮ็ดอีหยังให้มันดีเฮ็ดอีหยังให้มันดีปลูกฝังไว้แนวใดดีเฮ็ดบ่ไว้เฮ็ดเอาไว้จังซี่มันก็สิต่อยอดออกไป ความคิดดีทำดีพูดดีมันก็สิไหลออกมาไหลออกมานำในตัวเจ้าของนี่แหละเออผลมันก็สิให้ผลดีทั้งปัจจุบันนี่ก็ให้ผลดีอนาคตก็ให้ผลดี ไปฮอดอ่าภพหน้าชาติหน้าติดต่อไปก็เป็นอนาคต ต่อภพต่อชาติไปพุ่นตัวอันนี้ล่ะเป็นผล ของการทำดีผลของการสร้างบุญสร้างกุศลเฮาผลของการทำทานผลของการรักษาศีลผลของการภาวนาตัว ท่านเว้าไปก็สิเว้าไปหลายว่าเป็นหน้าที่ ที่ควรเฮ็ดบ่แม่นหน้าที่ที่ต้องเฮ็ดพุ่นล่ะสิว่าหน้าที่ที่ต้องเฮ็ดมันบ่แม่นหน้าที่ที่ควรล่ะหน้าที่จำเป็นที่ต้องเฮ็ดบ่ล่ะ การมีคุณธรรมประจำใจการปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมอย่างนี้เฮาอยู่ไสเฮาก็มีคุณธรรมประจำใจเฮาก็เป็นการปฏิบัติธรรมเฮาคือกันธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เพิ่นเว้าไว้น้อยๆนึงดอก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ เพิ่นว่าซ้ำใบไม้ในกำมือนี่ใบไม้อยู่ในป่ามีหลายปานใดใบไม้ในป่าธรรมะที่เพิ่นเอามาแสดงมาเว้ามาว่าหัวข้อนั้นบทนั้นบทนี้ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์มาจารึกลงในพระไตรปิฎกเนี่ย ซ้ำใบไม้อยู่ในกำมือเพิ่นเนี่ยใบไม้ในกำมือมันหน่อย มันหน่อยซ้ำใดก็ใบไม้ในป่า อันนั้นน่ะ เอิ้นว่าเป็นตลาดแห่งธรรมเป็นตลาดแห่งศีลธรรมทั้งหลายอยากเฮ็ดอยากประพฤติปฏิบัติเอาแนวใดอันไหนเฮ็ดดีเฮ็ดดีช่องไหนเฮ็ดดีหม่องไหนเฮ็ดดีได้เฮ็ดเอาเข้าไปอันนั้นล่ะพากันประพฤติปฏิบัติเอาแนวนี้มันสิ สร้างความเจริญให้แก่เจ้าของ ในตัวเจ้าของแล้วมันก็สิเป็นจังไดสร้างความเจริญใน ชุมชนเจ้าของตัวในหมู่บ้านเจ้าของในประเทศเจ้าของใน โลกของเฮาเนี่ยในชาติการเกิดของเฮาเนี่ยอันนี้เบิ่งตัวอย่างเบิ่ง บ่เห็น เจ้าของก็เบิ่งตัวอย่างไปเบิ่งมาตั้งแต่ อ่า พุ่นล่ะสถาบันหลักของเฮาสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไล่ลงมาพุทธติกันศาสนาก็เบิ่งมาตั้งแต่พระพุทธเจ้า พระอริ อรหันตสาวกพระอริยสาวกเพิ่นเนี่ย ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาผู้เพิ่นประพฤติดีปฏิบัติชอบผู้เพิ่นล่วงไปแล้วเพิ่นฝากปฏิปทาแนวทางไว้ให้อันนั้นล่ะแนวให้เบิ่งเบิ่งไว้เบิ่งไว้แนวใดมันดีแนวใด มันสิเจริญมันเป็นจังซี่ตัวนี่เอามาสอนเจ้าของหรือว่าสถาบันกษัตริย์ของเฮา ยิ่ง มื้อนี่เป็นมื้อ วันคล้าย วันเกิดบ่คนเอิ้นหยังวันคล้ายวันพระราชสมภพบ่ ของ อัน อีหยังล่ะเพิ่นเอิ้นแต่กี้เฮาก็เอิ้นสมเด็จพระเทพเนาะซุมื้อนี้เพิ่นก็เป็นมี อัน ชื่อใหม่มีฐานะหยัง ศักดิ์ใหม่เพิ่นเป็นหยังกรมพระคณิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพบ่วันคล้ายวันพระราชสมภพเพิ่นมื้อนี้ก็ยิ่งเป็น เป็นแบบอย่างขึ้นมาให้อีกยิ่งอยู่สูงยิ่งมีความรับผิดชอบหลายเบิ่งเพิ่นเสด็จไปมองหันมองนี่นำ อ่า พ่อเพิ่นเนาะนำล้อเก่าเพิ่นนำพ่อบาทอัน นั่นน่ะ ในหลวงของเฮาล้อเก่าพ่อหลวงของเฮาเนี่ยเพิ่นก็เสด็จเข้าไปในป่าในดงเบิ่งเพิ่นเขียนบันทึกจดนั่นจดนี่ เป็นลูกเจ้าฟ้ามหากษัตริย์อีหยังจังสิไปเฮ็ดงานจังซั่นไปบูป่าบูดงน้ำพ่อน้ำนั่นน้ำนี่ไปอยู่ไป เห็นภาพไปพระราชทาน ปริญญาบัตรไปส่งงานหม่องหันหม่องนี้สายน้ำเกลือ แทงไปน้ำแขนนั่นน่ะบ่ทันได้ปลดน้ำเกลือออกอยู่ก็มีโอ้ยเป็นตะลิโตนเบิด แฮงอยู่ใหญ่แฮงอยู่สูงแฮงความรับผิดชอบหลายแฮงหน้าที่เพิ่นแฮงหลายแฮงก็หลายขึ้นเพราะเฮาเนี่ย บ่ได้ยากคือเพิ่นปานนั้นนั่นอันนี้สมเด็จ อ่า กรมสมเด็จพระเทพเพิ่นเนาะเฮาเว้าลงไปพี่ชายเพิ่นสิซ้ำใดในหลวงของเฮารอดสิบนี่เพิ่นสิซ้ำใดเพิ่นแบกรับภาระของประเทศชาติซ้ำใดแฮงก็สิหนักขึ้นไปกว่านั้นเฮาไปน้อมลงมาหม้องงานงานเพิ่นหนักก็ได้บ่ได้อยู่ได้เซาบ่ได้กินบ่ได้นอน เดึกดื่นเที่ยงคืนบ่ได้หลับได้นอนหรือว่างานเรื่องนั้นเรื่องนี้เขามารุมเราอยู่นี่เฮาสิเฮ็ดสิ่งใดสิซอยเพิ่นแบ่งเบาภาระเพิ่นได้เฮาก็พากันคิดขึ้นไปนี่ล่ะอัน เฮ็ดให้เกิดสติเกิดปัญญาขึ้นไปสร้างสติสร้างปัญญาขึ้นไปน้อมมาใส่เจ้าของงานซ้ำนี่มันบ่ได้หนักบ่ได้หนาอิหยังงานหน้าที่เจ้าของเล็กๆน้อยๆซ้ำนี่มันบ่ได้หนักได้หนาอิหยังผู้เพิ่นเฮ็ด ยากกว่าเฮาเพิ่นใช้ทั้ง กำลังกายกำลังทรัพย์กำลังสติปัญญาทุกอย่างทุกความสามารถเพื่อสิปกป้องบ้านเมืองเพื่อสิ โอบอุ่นบ้านเมืองเพื่อสิสร้างสรรค์ความเจริญมาสู่บ้านสู่เมืองเจ้าของนี่แฮงหนักกว่าเฮาขึ้นไปอันนี้เอามาเป็นกำลังใจให้เจ้าของ เฮ็ดจังไดให้เจ้าของดีขึ้นเฮ็ดแล้วเจ้าของได้ดีโลดเนี่ยมันควรสิเฮ็ดไปหลายกว่านั้นอันนั้นเพิ่นเฮ็ดให้ผู้อื่นซ้ำเฮ็ดให้ ราษฎรเฮ็ดให้ประชาชนเฮ็ดให้ ไทพี่ไทน้องหมู่เฮานี่ล่ะให้อยู่สนุกสุขสำบายเพิ่นบ่ได้เฮ็ดให้เพิ่นซ้ำหมู่เฮานี่เฮ็ดให้เจ้าของนี่พากันเฮ็ดเอาขึ้นไปอันนี้ล่ะหน้าที่เฮาหน้าที่พลเมืองเพิ่นเอิ้นว่าหน้าที่พลเมืองพลเมืองเดี๋ยวควรสิเฮ็ดจังใดเป็นผู้มีศีลมีธรรมเป็นผู้มีความขยันขันแข็งอันความขยันขันแข็งนี่ก็เป็นขยันเลี้ยงชีพชอบอาชีพชอบหมู่เนี่ยอยู่ในมรรคแปดเบิดอันนี้ล่ะพากันเฮ็ดเอาสุดท้ายก็คือ อ่าสัมมาสติสัมมาสมาธิ การมีสมาธิชอบการปฏิบัติสมาธิการ ปฏิบัติสมาธิชอบการปฏิบัติสติชอบสมาธิชอบจังตัวอันนี้เฮาเฮ็ดอยู่ซุมื้อซุเว้นก็เป็นการซอยศาสตร์เป็นการแบ่งเบาภาระพระองค์ท่านเอ่อเนื่องในวัน คล้ายวันพระราชสมภพของบรรยากาศพากันเฮ็ดดีขึ้นไปเฮ็ดเป็นถวายเป็นพระราชกุศลซอยเพิ่นแหน่ซอย อ่าถวายบุญกุศลออกไปเพิ่นแหน่บุญกุศลจากการประพฤติปฏิบัติของตัวเฮานี่ล่ะมันสิส่งเสริม ให้เฮาขึ้นไปดีขึ้นไปอีกส่งเสริมพระองค์ท่านขึ้นไปอีกให้มีพระชนมายุ ยืนยาวขึ้นไปอีกอายุยืนมั่นขวัญยืนขึ้นไปอีกนั่นล่ะอันนี้แต่ บอกบ่ค่อยเป็นปานใดการแสดงธรรมก็เห็นสมควรแก่เวลาก็จึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ขอความสุขความเจริญจงมีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกตัวหน้ากันเถิด เอาละพรบาดนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปจิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา ติโย วิวันจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจาย โนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุอันโนสุขัง ภาลังอายุโทปรโตจิโรวันนาโตปฏิปนาโต สุขัสสะทาจะเมทาวีสุขังโสอธิคาจตินายุนัตวาพลังวันนางสุขันจะปฏิภาณโต ทีฆายุยาสวาโหติยะถายาตุปปาจติติภวตุสาปมังคาลัง
ราคันตุ
สัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภาวะตุสัพพมังคาลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคาลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภาวันตุเต